รู้ไหมว่าข้อดีของการมีแฟนฝรั่งมันดีตรงไหนเพื่อน สำหรับเรานะ เราว่า ฝรั่งอ่ะเราชอบตรงที่เขา รับเราได้ทุกอย่างเมื่อเขารักเราแล้วนึกออกไหมเราไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าไม่ต้องมานั่งทำอะไรก็ ให้มันยุ่งยากผิวก็ไม่ต้องขาว เป็นคนผิวคล้ำก็คล้ำไป ก็สวยดีสวยในสายตาของแฟนของเรานึกออกไหมเราชอบเป็นเราชอบฝรั่งตรงนี้แหละคือเป็นตัวเราได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ลองไปเป็นแฟนของ เกาหลีดิ โอ้โห ต้องขาวขาต้องเรียวเล็กหน้าต้องเป็น V shape เปลืองตังศัลยกรรมเยอะถ้าไปได้แฟนแถบนั้นนะนะ เพราะว่าสังคมแถบนั้นนะมันมันเน้นเรื่องพวก สันน่ะคือถ้าเธอไม่สวยเธอก็ต้องไปทำให้มันสวยอย่างนี้ แต่ถ้าเรามีแฟนฝรั่งนะ ไม่ต้องสวยสวยเท่าที่เราสวยได้อะ มันก็สวยที่สุดในสายตาเขาแล้วว่าเพื่อน นี่แหละข้อดีที่เรามาเดินสายฝอ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ค่อยชอบ ทำศัลยกรรมด้วยแหละกลัวเจ็บเรื่องเรื่องนะ ใช่อะไรเลย กลัวเจ็บอย่างเดียวเลย แล้วก็อายุก็เยอะแล้ว เหมือนจะเลยแล้วล่ะไม่ได้ไม่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำทำไม เนาะเพราะว่าแฟนของเราเขารับเราในตัว รับในตัวเราได้แล้วอะเราก็ไม่ต้องไปเปลืองเงินเปลืองทองจุดนั้นอีกแล้วอะเนาะ นี่คือการเขียนคิ้วของเรานะเพื่อนคือเราจะเขียนแบบ ด้วยน้ำหนักมือที่เบามาก เราเขียนแบบง่ายมากขอให้มันเท่ากันสองข้างก็พอ ไม่ต้องเน้นอะไรมากมาย แต่พูดถึงฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาก็มีหลากหลายเนาะมันก็จะมีคนที่เขาชอบแบบผู้หญิงแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆก็มีมันก็เหมือนคนทั่วไปเนาะมันมีหลากหลายสไตล์อ่ะมันผู้หญิงผู้ชายที่ฝรั่งที่ชอบผู้หญิงแบบสวยๆแต่งตัว เป็นน่ะก็มี มันก็แล้วแต่ใครจะเจอกับใครอะเนาะไอ้สายที่เขาชอบแต่งตัวเขาก็จะเจอฝรั่งที่เขาชอบผู้หญิงแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยไอ้สายเราก็ชอบ ไม่ชอบแต่งตัวเราก็แฟนของเราก็จะเป็นคนแบบไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยคู่ใครคู่มัน <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะอืม ถ้าพูดถึงเรื่องว่า ไอ้ ผู้หญิงที่เขาได้แฟนรวยๆเนี่ย อิจฉาเขาอยู่เหมือนกันนะ อยากได้ แต่พูดพูดถึงว่าทุกวันชีวิตเราทุกวันนี้ก็ดีก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะแต่เราอ่ะเป็นคนไม่ไม่ชอบจะ ไม่ชอบจะบอกให้โลกรู้อะเพราะว่าตอนที่เราไม่มี อ่ะย้อนกลับไปตอนที่เรายังไม่มีอะแล้วเราเห็นคนที่เขาโพสต์อะว่าแบบ ซื้อนั่นนี่ซื้อนู่นซื้อนี่แบบของแพงๆทั้งนั้นเลยความรู้สึกเราเป็นไงรู้ไหมคนที่มันไม่มีน่ะเว้ยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้อิจฉาแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เฮ้ยกูแม่งไอ้เหี้ยกูพยายามทำงานแทบตาย แต่กูแม่งเมื่อไหร่จะได้แบบนั้นคือมันเหมือนแบบ มันมา บั่นทอนอ่ะเออมันมาบั่นทอนกำลังใจของเราอ่ะเราก็เลยพอเราเริ่มแบบ เริ่มจะดีขึ้นชีวิตขึ้นเริ่มจะดีขึ้นมาเราก็เลยไม่ชอบโพสต์เพราะว่าเราเรานึกถึงตัวเราเองตอนที่เรายังไม่มีแต่เราพยายามให้มันมีนึกออกไหมพยายามที่จะทำชีวิตให้ดีขึ้นแต่มันไม่ดีสักทีในขณะที่บางคน มีแฟนฝรั่ง เขาให้ คือนั่นโชคดีแล้วอะแต่แบบเราก็เราก็เอามาให้โลกรู้ว่าเนี่ย แฟนเรา support เราดีขนาดนี้นะอะไรเงี้ยเราไม่อยากไปกดไปบั่นทอนจิตใจคนที่เราพยายามกำลังทำชีวิตให้ดีขึ้นแล้วมันไม่ได้สักทีนึกออกไหม นี่แหละเหตุผลที่เรา อย่าไป มันเป็นมุมอะมันเหรียญมันมีสองด้านเนาะอีกด้านหนึ่งอะ คนที่เขาบอกอยากบอกให้โลกรู้ว่าฉันมีอะไรเขาก็อาจจะภูมิใจในส่วนของตรงนั้นที่เขาได้ พยายามหรืออะไรก็แล้วแต่จนว่ามีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นอีกสองมุมสองด้านที่ใครๆก็ทำได้แต่ในส่วนตัวเองเนี่ยเอาแค่ส่วนตัวเองไม่รวมถึงชาวบ้านนะ เอาส่วนตัวเองเนี่ยที่ไม่อยากโพสต์เพราะอย่างนี้แหละ ไม่อยากให้สิ่งที่เรามีเนี่ยไปบั่นทอนกำลังใจคนที่กำลังสร้าง เออแค่นั้นเองที่ไม่ชอบโชว์เออ ส่วนใครที่เขาอยากจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเลยจ้าแต่แค่นี้ก่อนนะ